นิทานสุพรรณบุรี เมืองแห่งมังกรและเพลงพื้นบ้าน ณ ที่ราบลุ่มภาคกลาง มีเมืองหนึ่งที่ผูกพันกับเรื่องราวของวรรณคดี และเป็นแหล่งรวมศิลปะการแสดงพื้นบ้าน นั่นคือ สุพรรณบุรี ตำนานเล่าว่า สุพรรณบุรีเป็นเมืองเก่าแก่ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีความสัมพันธ์กับเรื่องราวในวรรณคดีไทยอย่าง ขุนช้างขุนแผน ทำให้เมืองนี้มีมนต์ขลัง และเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากมาย นอกจากนี้ สุพรรณบุรียังเป็นที่ตั้งของอุทยานมังกรสวรรค์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ และอารยธรรมจีนที่เข้ามามีบทบาทในพื้นที่ ในนิทานของสุพรรณบุรีจึงเป็นการผสมผสานระหว่างเรื่องราวของความรัก ความแค้นในวรรณคดี กับความงดงามของศิลปะพื้นบ้านที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอีแซวหรือเพลงฉ่อย ทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสนุกสนาน